สวัสดีครับวันนี้เราจะมาเตะบอลใครถึงใครถึงสามใครถึงสามคะแนนก่อนเราชนะคนแรกเบิร์ดนะครับคนที่สองเจแปนเท่นะครับเรามาเริ่มเลยนะครับสามสองหนึ่งเริ่ม โอเค เฮ้ยมากัน หน้าของคนดีใจนะครับโอ้โหเท่ครับเท่ ไปใครแล้วครับใครแล้ว
เริ่มเลย
เอาเลย แปนได้หนึ่งนะครับ ช่วยจำกันด้วย วันนี้นะครับอาจจะเตะเข้าครับเข้าเย้ นี่ครับเตะบอลแบบบ้านๆคนภาคก็ไม่ได้เก่งอะไรนะครับขอบคุณครับ
ต้องมีนับการนับก่อน เฮ้ยยา
อะไรครับเนี่ย
มาเร็วๆ สามสองหนึ่งเร็ว
แปนหนึ่ง keeper หนึ่งนะครับตอนนี้โอเค เข้ามา
เฮ้ยอย่าเพิ่ง
เข้าเข้าเข้าเบอร์ที่สองนะเบอร์ที่สองนะ
สองหนึ่งสองหนึ่ง มา
จะแปนหนึ่งนะครับ
สุดท้ายหนึ่งสองสาม
แปนเลี่ยนไม่จะออกครับ เฮ้ยสุดยอดรอดจากตัวเอง เฮ้ยเตะเข้าหรือเปล่าเตะเข้านะครับสามหนึ่งเฮ้ยไม่ใช่สิ เย้
สรุปนะครับทุกคน ชนะ
ครับ ยอดครับเลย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 ครับครับ
เอาเดี๋ยวเอาเหรอ
ถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้ก็กดไลค์กดแชร์กด
คลิปต่อไป คลิปต่อไป
subscribe เอา bye bye เจแปนสุดหล่อเหลาเห่าขึ้นหัว bye bye
ใครอยากให้ผมหนึ่งหนึ่งกับใคร